หลักการยิงนะครับง่ายๆครับ เริ่มจาก ขึ้นธนูนะครับ ใส่ลูกครับ การดึงนะครับเราจะไม่ดึงตรงๆนะครับเพราะถ้าดึงตรงๆเนี่ย ถ้าเกิดพลาดมันจะดีดปากเอานะครับเดี๋ยวปากจะแตก เราจะดึงออกมาข้างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปชิด กับ แก้มนะครับ ครับ สาธิตครับ ครับ อย่าเพิ่ง เอา นิ้วหัวแม่มือหรือว่าไปแตะไกลก่อนนะครับเราต้องเล็งให้ได้ก่อนนะครับถ้ายังไม่ชำนาญพอ ระยะสายตากล้องตรงนี้นะครับ ศูนย์หลัง แล้วก็เล็งตามที่บอกนะครับ พอเล็งได้แล้วก็จะขยับปลายนิ้วมือมาเตรียมตัวเหนี่ยวไกครับ พอเราเล็งได้แล้วเราก็จะ ยิงไปได้เลยครับ เห็นไหมครับ ระยะ ยี่สิบ เมตรนะครับมาดูกันครับ นี่คือความแม่นยำของธนูคอมพาวนะครับ นี่ครับ ผู้สาธิตหันมายิ้มหน่อยครับหวานๆนี่คือความแม่นยำของธนูคอมพาวนะครับระยะ ยี่สิบ เมตร วิธียิงก็มีแค่นี้แหละครับ